สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาจากไหนคะ
โอ้มาจากวานอนค่ะ
โอ้ มากราบปู่
ค่ะ พอดีมา
<laughs> จ้า
บ้านมาธุระบ้านอันนี้นะคะ
บ้าน
ก็เลยแวะมาบ่เคยมาเห็นจักเทื่อ
มาธุระบ้านนี่ยังเกาะนี่
เออ ลืมฮอดชื่อบ้านหยังก่อนละเคยเข้าไปนี่
บ้านห้วยน้ำเที่ยง
ค่ะ มาบ้านห้วยน้ำเที่ยงค่ะ
มาเฮ็ดพี่สางมาหาพี่น้อง
ค่ะ มาธุระค่ะ
โอ้
<laughs> ก็เลยแวะมา
จ้า
มาชม
ไหว้ปู่
ไหว้ปู่บ่เคยมาจักเทื่อ
จ้ะ
องค์เพิ่นจะแม่น
<laughs>
งามเด่นสง่าค่ะ
สง่าค่ะ
ค่ะ
บ่อยากได้เสื้อผ้าบ่
เสื้อผ้าหยังคะ
ผ้ากางเกง ผ้าฝ้ายสี่ส่วนแบบนี้สิแต่มันบ่เป็นแบบนี้ผ้าฝ้าย
อืม อืม อีกร้านอยู่ไสคะ
นี่เด้นี่ค่ะ เข้าไปเบิ่งค่ะ
อ๋อมีร้านอยู่ในนี่บ่คะ
มีเสื้อมีครบเบิดเสื้อผ้าฝ้ายแท้
อ๋อ
สีหยังก็มีเบิดค่ะ
อ๋อค่ะ จ้ะ
มีร้านเดียวละร้านป้าคำใสสีเหลือง มีกางเกงทุกอย่างเสื้อผ้านี่บ่ต้องตัด
เออ
กลุ่มแม่บ้านเขาตัดมา
โอ้ไปซั้น
ตัวละ 250
เออ
จาก300
จ้ะ
จาก350ก็เหลือ250
โอ้ค่ะ
โละแล้ว
จะแม่นอาณาจักรเพิ่นงาม
จ้า
งามแท้ๆมีคนอยู่เยอะบ่คะอยู่นี่
อันมือนี้นะไปเยี่ยมเขา
ไปนี่ได้บ่คะนี่
สาวปานไปนี่ละค่ะ เยี่ยม ลูกสาวปาน ก็เลยเหลืออยู่ยาอาชิจ่าเอ็ม หมวดฟื้นเด้อป้าคำใสนี่แหละ
อืม
<laughs> ช่างดำอยู่นี่ค่ะ
ค่ะ
เปรี้ยวเอ็นมินกะ
ลุงพลเพิ่นไปไสน้อ
ก็ไปเยี่ยมอันลูกสาวปานนี่ละคือ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าผู้ใดเป็นอย่างเฮากับไผให้กำลังใจรวบรวมเงิน
อื
ไป
ม
ซอยเหลือค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็มีอยู่นี่แหละ มีจ่าเอ็มมีย่าอาซิมีหมวดฟื้นมีป้าคำสายมีช่างดำแล้วก็เปรี้ยว
อืม <laughs> ค่ะ
ไม่อย่างคะ โอ้ <laughs> นี่ค่ะร้านนี่ แต่ก่อนการ้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก
อืม
คนใหญ่ๆคือเฮาน่ะบ่ต้องตัดดอกมานี่นี่ มีทุกไซส์
ค่ะ
อันนี้ก็ขายถูกๆเด้อแต่ก่อนน่ะขายแพง ท่มสิหมดแล้ว
โอ้เพิ่งรู้จัก
จ้ะ
ทำเองเหรอคะหรือยังไงเนี่ย
โอ้กลุ่มแม่บ้านอันนี้น่ะ
อ๋อ
ค่อยน่ะก็เสริมแบบบางคนผัด อยากเอาแอวเข้ามันใหญ่ ก็เอาเข้าให้ได้ค่ะ
อืม
เฮาจะได้เป็นชุดเฮาอยากได้ไซส์อย่าง
อืมอืม
อันนี้มัน ยืดได้ถึง60เดี๋ยวนะ อันนี้นะเพราะว่ามันมีอย่างเลือก
นี่บ่
จ้ะ นี่แหละค่ะ เสื้อคลุมกะ นี่ค่ะแบบนี้ก็250 250เบิด นี่ค่ะ
อืมอืมอืมโอ้ติโต้หัวเฮายาย
ตกห้ามหูได้ยายเอ้ย อันนี้ก็ 250สิ้นนี่ผ้าไหมแก้มฝ้ายนี่ก็250ตัดให้เรียบร้อย
บ่ไปเอากันห่มมา อืม อืมอืมอืมค่ะค่ะตัดเรียบร้อย
อันนี้น่ะ ใส่อันตะขอให้เรียบร้อย
อืม 250นะ
200 จ้า ผ้าฝ้ายแถได้เขามาคนเอาแถได้
อืมอืมอืม
อันนี้ ตัวไหมค่ะ โอ้เพิ่นเด้งไปใส่ตัวนะ <laughs> จ้า
เล็งแต่สีขาวคุณยายนะ
อันนั้นสีขาวแบบสั้นแบบแขนสั้นแขนยาวได้เบิดเด้อยายตัวน้อยตัวใหญ่ได้เบิดเด้อ เบิ่งเขาจะเอาให้เจ้าเบิ่ง
ใส่สีดำแท้
หืม
กระดุมสีดำแท้เบิ่งดูตรง
โอ้ กระดุมนี่น่ะยาย คือกระดุมมะพร้าวตาเดียว ก็เลยมันก็เลยเป็นสีดำเจ้าตัวนี้บอก
มันก็ด่างเนาะ
มันบ่ด่างนะยายเฮาเปลี่ยนเอาก็ได้เห็นอันนี้นะเขาสวดเก้าวัดได้ยาย เออ
โอ้หมักผ่ามัน
จะผ้าฝ้ายขินอันนี้นะ
อืม
ธรรมดานะ300 350
จักบาทนั่น
250คุณยายเจ้าสิเอาตัวน้อยก็นี่ก็ได้
อยากได้ข้อกลม
อยากได้ข้อกลมได้ค่ะ
มีบ่
มีค่ะ
เอาแขนอัน
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาว
ยายเอ็มบ่ได้ไปเที่ยวสักคนบ่
เดี๋ยว FC ใจดีมาช่วยแล้วนะคะ <laughs> มาแล้วเดี๋ยวเอาคอกลม เอาเบอร์คุณแม่นะคะ คอกลมคอกลม
หืม
เบอร์เล็ก
บ่ละบ่ได้ไป
อืมอันนี้คือยาย
เบอร์เล็กค่ะ
แขนสั้น
เอาแขนแค่นี้อันนี้นะแขนสามส่วน เออบ่เอาถ้าแขนยาวเลยจะเป็น แบบนี้เบิด
เสื้อฟ้อนเสื้อลำเนี่ยตัวเท่าใดคะ
อันนี้บอก
จ้ะ
อันนี้ก็ตัวละ300 300อันนี้
ย่านแขนสั้นนะ
ใส่เบิ่งดูยายมันบ่สั่นนะข่อยก็ยังแค่นี้เนาะ นี่เด้แขนมันก็แค่นี้แหละ อันเดียวกันนี่แหละ
โลเท่าไหร่นะ
250
ว้าแพงสนุก
ป้า ฝ่ายก็ต้นน้อยๆนี่ก็ต้นละ100อันนี้ฝ่ายดอกฝ่ายเข็นเขาขายแพงเท่าได้ยายค่าตัดกระปูย เจ้าค่าตัดนะ350พุ่น ข่อยไปตัดอยู่บ้านอันนั้นนี่700เลยนี่ข่อยตัดนี่ นี่นะนี่ ก็ยังบ่นุ่งอยู่นี่700เลยนี่ ผ่าเฮ้าได้
รู้เจ้าก็เอาบังเพิ่นให้นั่นอันนี้ก็ได้
บ่บางแล้วเป็นอันนั้น เขาใส่ไปวัดไปว่ามัน4-5 ปีก็บ่ขาดอันนี้
มาแต่ไสน้อครับเนี่ย
มาแต่บ้าน
วานอนค่
ว่านอนเฮา
โอ้
ะ
นี่ล่ะ
วานอนเฮานี่
อำเภอว่านอนเฮานี่ใกล้ๆนี่เนาะ
จ้า มาวานอนนี่
อีแม่
วังวานอน
เลย เมืองวานอนนี่แหละ
อีแม่เจ้าอย่าบ่อยากได้บ่นี่อันแต่ก่อนน่ะแพงอันนี้น่ะ100เดียว เนี่ย
น้อยเราก็บ่ใส่แล้วเว้ย
โอ้ยนี่ใส่น่ะมันสบายซักนี่ไหลออกเล็ดๆนี่
เราก็ใส่สิ้นพุ่นแหละ เราใส่ยีน
อันนี้คือผ้าอะไรคะอันนี้นะ
ผ้าเป็นผ้า มัน
โอ้ผ้ามัน
น้ำกรดน้ำอีหยังก็บ่กินอันนี้เนี่ย
นึกว่าเขาอยากเห็นแขน
เออผ้าอันนี้เป็นตาใส่ได้ยายนงนี่
เออ แต่ก่อนน่ะแพงเนี่ยมันเหลืออยู่บ่กี่ตัวข่อยก็เลยขายตัวละ100ละ100ละ
อืม นี่นะ
แขนเขาชอบเห็ดสัน
100 เออ
ยายนงเอาไปใส่เนี่ยตัวละ100อันนี้นะผักนี่ผ้านี่
ซักไหลๆออกเล็
แม่น
ดๆอันนี้นะตัดข่อยตัดเอง
แม่น
ก็ดีล่ะยายเอ้ย มันสิเปียกถ้าคำว่าพี่นี่ข่อยก็เอาแบบนี้แหละ ถ้าอันนั้นกับตัวนั่นเนาะ
อืม ค่ะ
งาม ยายใส่อะถือกว่านี้นะบ่ได้ดอกไฟเข็นนะอีแม่ เจ้าอยากได้แบบนี้ก็ได้เด้อแม่ มีแบบแต่งนี่ค่ะเนี่ย แบบแต่ง
รถบังดูอันนี้
สุดแล้ว หันกับคนมีคนสิออก31คนมีคนสิออก6คนเดี๋ยวนี้นะจังขายราคานี่อีแม่เอ้ย เจ้าน่ะคือเอื้อยข่อย เออ
เออนะตัวละ100นะไปสาวซื้อไปให้ป้าติ๋ม
มันยืดได้เท่าใดข่อยก็ยังใส่ได้เอ้า
น้องเบิ่งแหน่ น้องคือพ่อป้าติ๋มก็น้องสิบอกยายนงซื้อไปฝากยายติ๋มเนี่ยยายนง
นี่ สีของเจ้านี่ซื้อไปฝากโลดอันนี้นะเฮาซื้อกินปลาทูนี่
เอารถบังดูตัวนะ
มัน350อีแม่ขายเอาแต่
พูดว่า 250เพราะว่า200 300แล้วว่าสิต่อ200แขนสามส่วนนะ
มันบ่ได้200นะอัน เอาข่อยก็ผ้าฝ้ายนี่ข่อยว่า250บ่อีแม่
ว่า250ตัวนี้
โอ้
ผ่าดีดี
ว่าสิต่อ 200
เอาเลยเออพาดี
โอ้ย
พุ่นน่ะ
ไอ้ผัดบนผัดบนพันผัดบ่สับหนูสำเนาะ
บ่ได้สอง
ได้อยู่
เจ้าใส่ได้ได
บ่ได้ค่ะหนูบ่ได้
บ่
บ่ได้แน่นอน
เบิ่ง
แอลหนู40คุณค่ะ
ไว้ข่อยก็ 42แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งจังสิ เดี๋ยวเบิ่งจังสิคือสิได้บ่ได้ได้อค่ะ
ใส่เบิ่งหนูใส่เบิ่งสกอนข่อยก็ใส่ได้
แน่นพุง
42น่ะ
แน่นพุง
มันใส่แล้วมันสบายคืออีหยังนี่ถ้าเบิ่งน่ะคือตัวน้อยๆแต่มันน่านขาดผ้านี่ผ้าลุ่ม ผ้ามันเนาะผ้ามัน
มันสิมา นี่เป้านี่สิบ่ได้
ใส่เบิ่งก่อนเห็นเขาก็ใส่เบิ่งเขาก็เอาหาทุกตัวเอามา100ตัวเลย อยู่ประมาณ6ตัว
อันไส้เดียวกันเบิด แม่นบ่
ใส่เดียวกันเบิดใส่ใหญ่เพราะว่าผู้ใดก็ไปเปื้อนแล้วมันซักบ่ออก
อื ม
ได้อยู่บ่
ให้เพิ่นโลด 200หั่น
บ่ได้ค่ะบ่ได้ บ่ได้อันนี้มัน300ข่อยขาย250ให้เล่า
อืม
ให้โลดอีแม่เอ้ย
งามงามผ่าน
เจ้าน่ะให้ข่อยโลด
ข่อยเป็นพนักงานขายข่อยนะพนักงานขายพนักงานเย็บก็ต่างหากแต่ว่าลงมติกันว่าถ้าอยากแบ่งกันก็ให้ขายเอาค่าผ้าข่อยว่าขายเอาค่าเขาตำซื่อๆ
อุตส่าห์ตั้งใจ
อันตัดนะตัดออกเบิด
มากอยู่หักติแขนมัน
งามเจ้าใส่นะ อันนั้นก็แขนก็เขินคือกันอีแม่
เราว่าหนูใส่ได้หนูยังหงุกอยู่ว่าเราว่าใส่ได้
เอามาใส่เบิ่งมันอย่าไปว่าเดี๋ยวไปว่าตัวกันข่อยก็ยังใส่แอวข่อยก็ 42ซุปเบิ่งโลด
สิซุปเบิ่งซื่อๆนี่
เออหั่น มันสิยากหยังเด้ แต่มันสิฆ่าฝ่าบ่หั่น หั่นเด้
ได้อยู่แมว
เออถ้าบ่มาฆ่ากางเกงนี่ก็เป็นตาแพง
มันค่าส่ง
บาดนี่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 
นี่ละข่อยก็แกะตัวนี้ละออกเป็นขาธรรมดา
นี่ นี่มันสิบ่แม่น
เป็นขาแบบนี้นี่มันก็พอดีละนี่ขาแบบนี้
อืม
เอออันนี้บ่เถียงตัวนี้นะแกะออก
จ้ะ มันเป็นขายุ่มเนาะ
เออ
แกะออกแล้วบัดนี้
มันเป็นขาเป็นกีบพับเขาเด็กน้อยเขามักแบบนั้นเบิ่งแน่เพิ่นซิกแซกหั่นแพงแค่ไหนแต่ก่อนเนี่ยนี่แกะออกมันเป็นสองกีบเผือแกะออกก็เป็นธรรมดาเป็น
อืม เออ อืม
นี่คือนี่เนี่ย
อืมนี่
เออนั่นแหละแบบนั้นเราเฮาหลุดไปตาสั่ง ถ้าเขาเย็บมาส่งเขาสั่ง
ก็สิได้ไปแกะอีกโอ้ย
แกะข้าวเดียวเขาบ่ได้เล่นนี่หยังไดแกะแล้วก็อันนั่นซื่อๆได ข่อยละว่าห่วยข่อยสิไปใส่เฮ็ดหยังอย่างอื่นข่อยใส่อันนี้มันดีกว่าผ้ามันก็งาม
นี่
หืโอ้ยยายเจ้าก็โตข่อยเห็นเนาะ
เจ้าก็ให้ข่อยโลด
อย่าให้ข่อยเอาใส่นะมันนำกันยายมันเป็นกลุ่ม
บ่ได้ใส่ดอก
แม่บ้าน เอาให้ข่อยใส่ให้เจ้า10 บาทไป240ไป เขาลงมติกันแล้ว เดือน <laughs> เดือนธันวาเออเดือนธันวานี่ก็แยกกัน
ลงมาติ
ข่อยก็เอาเด้หันเด้ของข่อย ใส่มาหลายปีละสีเหลืองนั่นน่ะนั่นน่ะ เจ้าใส่มึงรู้ซ้ำกันอยู่บ่ครับของข่อยเจ้า
โอ้ยมันก็น้อยกว่าหนูแล้วเนาะ
ตัว
ยายน้อยกว่าหนูผู้บักใหญ่
แม่นบ่ ต้อง XXL
XXL ค่ะ
จ้าของข่อยน่ะ XL
จ้ะ
เอามาอีก20 บาท ให้ข่อยใส่ให้เจ้า10 บาทอีแม่ข่อยทำบุญน้ำเจ้า
ช่วงนี้มีอันคนมาดูอยู่ปะคะ
อันเพิ่น
มันฝนเนาะ ฝนตก
อันเพิ่นว่าเพิ่นนัดใด สิมาอีกสองรถกับวันที่28เอออันนี้ก็ธรรมดาแถวใกล้เฮาบ่ได้ขายดอกแถวไกลนะโอ้เขาเอาเขาว่า
อืม อืม
มัน
เขามาเห็นจังไดฮะ
เขามากราบปูนี่แหละอีแม่
โอ้
เขามากราบปู กราบปูกับเขาว่ามันถือมันตัดกับแพงแม่เออแม่นอยู่ดอก เขาก็เอา อันนี้แห้งผ่าฝ่ายฝ่ายเข็น บ่แม่นว่าอย่างอื่นได้แม่เอ้ยนี่นะ อันตัวใดมันดีเฮาก็บอกให้อยู่ดอก
อัน ยังบ่ตัดเป็นเสือมีอยู่บ่ ผ่าน
บ่ถ้าบ่สั่งถ้าเจ้าสิสั่งอะอีก พุ่นละอันนี้นะเขาแบ่งกันให้ออกซะก่อนว่าผู้ใดสิออก บางคนก็สิไปหางานใหม่ได้
อืม
แบบว่าเขาว่ามันบ่ได้กำไรอีแม่เอ้ย อันนี้น่ะ
อันนี้งามๆเลยนี่เขาเจ้าใส่
งามมันแหละ เจ้าก็ใส่งาม
ข้างในเป็นไง คนน้อยๆก็จะใส่งามเอ้าน่ะผู้ใหญ่ผู้อ้วนใส่หยังกับบ่งาม
อ้วนก็งามคือกัน เจ้าใส่อันนี้ให้ข่อยเบิ่งไป เดี๋ยวเด้อเจ้าบ่มักสีกะยาข่อยให้เจ้าใส่เบิ่ง เออ เฮาน่ะ อันมันต้องรุ่นนี้
ใส่นุ่งเรียน
ใส่ซื่อๆได้อันนี้เอาซุปเบิ่งซื่อๆนี่ เนี่ย อ่ะลายมันจังหาเบิ่ง เออใส่เบิ่งซะก่อน
งามงามงามค่ะ
บ่มันใส่ได้บ่ข่อยอะ
ย่านบ่ได้ บ่ได้
ได้
ปิ้นมาทางนี้เออ
ดอกอัน
ได้อะไรยายนุ้งอันนี้นะได้
อันนี้บ่ต้องแกะอันฮีเต็ดหยังดอกอันนี้
ย่อตีนกับโบวิด
คือการ